ขอบคุณเจ้า วันนี้ยายหลงมาขึ้นไล่เนาะยายฟัดเข้าไปดูไม่เห็นขึ้นไล่ เป็นคนไหนไล่ยายฟัดก็จะจิ้มไปดู คุณ จุไลพรสุบินกำลังรับชม ก็แวะเข้ามาได้เจ้า ยายฟัดเกาะมาเก็บ <laughs> เสียงเคียข้าวมันอยู่ตรงนะเอาเก่ง เอาตัวหลอดอยู่ ยายฟัดอดทนมา ปีหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีแล้ว หลังบ้านก็บ่เป็น แต่ตอนนี้ก็ สบาย เฮ็ดไปเรื่อยๆเดียน สวัสดีแฟนเฟียนทุกคนค่ะ คุณฟีทองคำสวัสดีแฟนๆทุกคนเจ้า ยายฟัดก็ได้ มีแต่โบนัสเจ้ามีแต่โบนัสแล้วก็ยินดีครับเด้อเจ้าเด้อ ยายฟัดก็ยินดีครับ ดีใจโดยจัด ตัวเฟียนๆพี่ๆน้องๆที่ทำคลิป เดี๋ยวคลิปสตรีมเนาะเดี๋ยวล้างใจให้ สู้ๆอีกสิบเอ็ดวัน เวลาเวลาบดเดียวไว้เนาะโอ้ยเจ้า มาทักทายก่อนนอนค่ะเป็นกินเมย ฝันดีค่ะทุกคน เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเจ้า ไปฟันมาก็แวะมาได้จ้า ยินดีต้อน เจ้า วันนี้ก็มา อยู่ยามอีกแล้วเนาะ ไหนเนาะ <laughs> ยินดูมาได้ ตอนกลางวันยายพัดก็ไปบ้านคุณสนันแต่ก็ฝนตกเยอะเจ้าเนาะเดือนนี้ เดือนหน้าก็คงจะตกอีกต่อไปเนาะ เป็นช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนแล้วเจ้าเนาะก็มางาม มาได้ใส่ปุ๋ยก็มางาม ปังปัง วันนี้ทำคลิปสุดยอดเลยน้องจันเพ็ญ เก่ง เอาตัวรอดอยู่ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันไปเจ้าเปลี่ยน พี่พี่น้องๆเสียงดังเข้าดังเข้า เริ่มดึกเสียงก็ดัง นี่ลงทักทายกับคุณจิตต่อไปเนาะ มันไปพันมาก็แวะจนกว่าจะครบหกหมื่นนาทีเนาะ เป็นเปลี่ยนคนไหนฟันไปฟันมาก็แวะเข้ามาได้เจ้า ขอบคุณเจ้าที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นเปลี่ยนพูดคุย ยายฟัดก็ได้ตั้งขาดมีแต่โบนัส แล้วก็โปรแกรมสมาชิกเจ้าคุณสุเมก เดินทางปลอดภัยจ้า ขอให้น้ำยางไหลเยอะๆเด้อ ยายฟัดก็ เข้าเปิ่นก็งามเข้างาม ฝนตกยุงก็เยอะนะเจ้าเนาะยุงก็เยอะ เสียง มีหลายเสียงเจ้าเสียงตุ๊กแกก็มี ยายหลวงกำลังรับชม ตอนนี้เนาะเจ้าเนาะ นอนรับฝันดีกันทุกทุกคนเจ้า ฝันดีกันเด้อเจ้าเด้อ ผ่าน เดินทางปลอดภัยจ้า ขอให้น้ำยางไหลเยอะๆเด้อ ฟัดก็ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสาวครีเอเตอร์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเพื่อน คุณพี่ทองคำเปิ่นปิดแล้วก็เปิดใหม่ นาทีเวลาของเปิ่นก็คงจะขึ้นไว พี่ฟัดก็พยายาม พยายามจะอยากจะผ่าน บ่ผ่าน ยังอีกยาวอยู่ ฟ้าร้องด้วยฟ้าแลบด้วย ไปไหลเอวหาเปลี่ยนเปลี่ยนก็ ไม่ได้แต่งตัว มีจิตตะไฟ เฟียนเฟียนยายฟัดคิดถึงทุกๆคนเด้อ อยู่ในใจเสมอเด้อเจ้าเด้อ ขอจบจากการไลฟ์สดเนาะก็ขอขอบคุณ น้อง ไม่ลงเริ่มตาปิดแล <laughs> เมตตาวาที่ยายยายฟัดไปดูยายหลง ผ้าแมบผ้าห้องมามืดหมดเลย ยายฟัดออกมาเพราะมาตันเดี๋ยวล้างใจให้ สู้ๆอีกสิบเอ็ดวัน เวลาเวลามาเดียวไว้เนาะไปเนาะ <laughs> ยินดูมาได้ <laughs> ตอนกลางวันยายฟัดก็ไปบ้านคุณสนันแต่ก็ คลิปสตรีมคลิปยาวก็ มีโฆษณาเข้าทุกคลิปเลย เป็นได้เนาะไปได้ผ่านกันหลายวันแล้วเนาะ ยายหลงกำลังรับชม เด้อ เจ้า <laughs> นอนลงแล้วนอนรับฝันดี ขึ้นไล่